สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำในช่วงเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ชาวธาตุน้ำก็ได้แก่ชาวราศีกรกฎพิจิกมีนนะ วันที่จะยึดตามแบบตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างนะคะ ก็คือคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะคะ ก็จะดึงดูดความรักดีๆ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มาดูพลังงานภาพรวมนะคะของชาวธาตุน้ำว่าเป็นยังไงบ้างนะคะชาวธาตุน้ำหัวใจของคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากเลยนะคะ อะไรก็ตามที่เคยผ่านมานะ เป็นเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับคุณได้เรียนรู้อะไรอย่างนี้นะคะ มีสัญญาณคามาเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าคุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่างในเรื่องความรักความสัมพันธ์ แล้วตอนนี้คุณมีหัวใจที่มุ่งมั่น หัวใจที่มั่นคงมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความตั้งใจในอยากที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้มันจะเกิดสัญญาณการเรียนรู้อะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นจะทำให้ ชาวธาตุน้ำมีการเรียนรู้เรื่องของความรักมากขึ้นนะคะ ทำให้การตัดสินใจอะไรต่างๆก็จะชัดเจนขึ้นด้วยนะคะมีสัญญาณออกมาน่ารักมากเลยก็คือว่าชาวธาตุน้ำเริ่มมองถึง การที่อยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ คือมีครอบครัวอบอุ่นพ่อแม่ลูกนะ ก็คือมีความพร้อมในเรื่องของครอบครัวนั่นเองนะคะ อยากจะสร้างครอบครัวนะ เป็นสัญญาณออกมาแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ในอนาคตอันใกล้นะ มีพลังออกมาบอกว่าอาจจะเป็นช่วงจังหวะการรออยู่นะคะ เป็นโหมด Hermit นั่นเองนะคะเป็นการรอด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยพลังบวกนะ การที่รอเนี่ยมันเหมือนกับคุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่างด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วจะทำให้คุณสตรองขึ้นนั่นเอง มีความเข้มแข็งมากขึ้นนั่นเองนะคะ มาดูพลังงานในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ว้าว ชาวธาตุน้ำมีสัญญาณว่า คุณหล่อสวยและรวยมากนะคะ คุณพอใจในชีวิตของตัวเองในปัจจุบันแล้วนะ ก็คือว่าทั้งเรื่องของชีวิตการงานการเงินหรือว่าทุกอย่างเรื่องราวในชีวิตเหมือนคุณแฮปปี้แล้ว เหมือนตอนนี้มันมีอารมณ์อย่างหนึ่งก็คือคุณอยากที่จะพลิกเปลี่ยนองค์ล้อแห่งโชคชะตานั่นเองนะคะ ในบางคนนะของชาวธาตุน้ำนะคะ อาจจะมีการพลิกเปลี่ยนหมุนกงล้อโชคชะตานะคะ มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิต ไปสู่อะไรที่มันแฮปปี้มากๆเลยนะคะ เป็นสัญญาณ a happy change นั่นเองนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ในบางคู่บางคนของชาวธาตุน้ำนะคะ มีสัญญาณการแต่งงานเกิดขึ้นด้วยนะคะ การแต่งงานจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่แฮปปี้มากๆเลยนะ สวยมากนะคะ พลังดีๆเลยนะ ถ้าเกิดใครก็ตามที่ยังไม่แต่งงานนะคะ เป็นสัญญาณว่าจะมีการปรับทัศนคติหรืออะไรบางอย่างที่ไปฉุกคิดหรือไปเปลี่ยนความคิดของคุณนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะ ให้คิดเรื่องนี้มากขึ้นนะ สัญญาณพลังออกมาสวยมากเลยนะ ทีนี้มาดูสัญญาณของคนคนนั้นนะคะ คนในความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำเป็นยังไงบ้างนะคะ สัญญาณของเขานะคะ เป็นคนที่มีความขยันมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่ขยันมุ่งมั่นทำทุกอย่างอย่างตั้งใจนะ แล้วก็มีสัญญาณความสำเร็จรอเขาอยู่นะคะ ขณะนี้เหมือนเป็นช่วงเวลาของแฮงแมนก็คือการรอคอยจังหวะเวลานั่นเองนะคะ เหมือนเขาได้รับคำตอบอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะ ที่มันชัดเจนมากขึ้นนะ มีสัญญาณการเริ่มต้นใหม่ในฝั่งของเขาด้วย มันเหมือนเป็นการแบบ เริ่มต้นรูปแบบชีวิตความรักใหม่หรืออะไรก็ตามนะคะ เหมือนกับว่าพอเรื่องราวอะไรบางอย่างมันมีการเปิดเผย มันจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตของเขานะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามนะ เป็น The Star เลยนะคะ แล้วตัวเขาเองก็มีสัญญาณออกมาว่าเป็นคนมีเสน่ห์นะ ช่วงนี้มีมีคนหลายๆคนนะคะ เข้ามาชอบเขานั่นเอง คือเขาจะมีเสน่ห์ต่อคนรอบข้างนะคะ มีคนเข้ามาในชีวิตเขานั่นเองนะคะ แต่เชื่อว่าเขาน่าจะรอคุณอยู่นะคะ ชาวธาตุน้ำนะ ว้าว มาดูสถานการณ์ในช่วงเดือนมีนาคมเป็นยังไงบ้างนะ สถานการณ์ก็คือว่า ว้าว อะไรที่วางแผนไว้จะประสบความสำเร็จนะคะ เรื่องการงานการเงิน สัญญาณดีมากเลยนะ สิบเหรียญ นั่นคือประสบความสำเร็จ และเหมือนกับมีสัญญาณการรอคอย รอจังหวะเวลาเช่นเดียวกันนะ แอบมีความกังวลอยู่หน่อยๆนะคะ มีสัญญาณของคนที่มีวัยต่างกันนะคะ เป็นคนที่มีอายุช่วงวัยต่างกันนะ สัญญาณออกมาแล้วก็รอคอยด้วยความรักนะคะ มีการรอคอยกันและกันด้วยความรักนะ มาดูสัญญาณในอนาคตนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ อะไรที่คุณรอคอยในอนาคตจะได้รับคำตอบ Judgment ออกมาสวยงามมากๆนะคะ อะไรที่คุณทั้งคู่รอคอยอยู่นะคะ น่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางด้วย เพราะว่า The World ขึ้น นั่นหมายความว่าการเดินทางจะทำให้พบคู่ครองนะคะ มีสัญญาณออกมาแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีสัญญาณของคนต่างชาติ ต่างที่ ต่างถิ่น ต่างแดน หรือต่างศาสนาเข้ามานะคะ ว้าว พลังดีนะคะ พลังดีดี ถามผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับชาวธาตุน้ำหรือเปล่านะคะ ชาวธาตุน้ำสัญญาณออกมาเลยว่า คนที่อยู่ในชีวิตคุณนะคะ หรือคนที่เขาอยู่เพื่อคุณเนี่ย เขามีสัญญาณของโซเมตนะ เป็นคู่ชีวิตนั่นเองนะคะ คนที่จะสร้างความรักให้กับคุณหรือเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณนะ ขอให้คุณมั่นใจว่าคุณเหมาะสมที่จะได้รับความรักครั้งนี้ เพราะว่าเป็นความรักจากโซเมต เป็นความรักจากคู่ชีวิตของคุณนั่นเองนะ และพลังสัญญาณออกมาสวยมาก The Wedding นะคะ ในบางคู่อาจจะมีการแต่งงานเกิดขึ้นนะคะ สัญญาณออกมาสวยมากนะ ถ้าไม่ได้แต่งงานก็จะมีการวางแผน พลังของการดึงดูดการแต่งงานกับโซเมตนั่นเองนะคะ พลังการแต่งงานของโซเมตของคุณเข้ามาแล้วนะคะ สัญญาณสวยมากเลยนะ และขอให้คุณแสดงออกถึงความรักนะคะ flirt ก็คือว่ามีการกุ๊กกิ๊กหวานแหววจีบกันบ้างนะคะ แสดงออกถึงความรักแถวในคู่รักอ่ะจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มั่นคงขึ้นนะคะ ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับชาวธาตุน้ำหรือเปล่านะคะ สัญญาณออกมายืนยันว่าโซเมตขึ้นอีกแล้ว ว้าว เป็นคู่ชีวิตนะคะ คนที่อยู่เพื่อคุณ คุณจะค้นพบโซเมตในชีวิตคุณนะคะ พลังออกมาแบบนี้เลยนะ มีพลังของโซเมตนะคะ พลังการแต่งงาน พลังการค้นพบหัวใจตัวเองนะคะ และค้นพบโซเมตนะ ว้าว สัญญาณสวยมากเลยนะคะ ทุกคำตอบที่คุณพยายามมองหานะ คุณจะได้รับคำตอบในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ ขอให้มีความมุมานะพยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อย่าท้อแท้ อย่าท้อถอยนะคะ คือเราต้องพยายามทำทุกอย่างอย่างเต็มที่นะคะ เพราะว่าพลังความรักความสัมพันธ์ของคุณต้องการความมั่นใจ แล้วก็การร่วมมือกันของคนสองคนนั่นเอง ผู้อ่าน ขอดูพลังงานนะคะ จาก Art Angel แล้วก็ปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะคะ Art Angel บอกว่าตัวคุณเองนะคะ ขอให้คุณรู้ว่าคุณปลอดภัยที่จะรักนะ ความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่ปลอดภัย แล้วจักรวาลเทวดานางฟ้าบอกว่าจะปกป้องคุณนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนอยคุณหมดพลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เทวดานางฟ้าจะ เข้ามาปกป้องแล้วก็คุ้มครองคุณนะคะ ทำให้คุณมีพลังงานบวกเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนคนคนนั้นในความสัมพันธ์นะ คนคนนั้นเขามีสัญญาณของ victory ก็คือว่าชัยชนะ อะไรหลายอย่างที่เขาทำในชีวิตนะคะ ตอนนี้พลังงานของจักรวาลเทวดานางฟ้าเนี่ยจะสนับสนุนให้ชีวิตเขาประสบความสำเร็จนั่นเองนะ พลังดีๆเลยนะคะ พลังสวยมากนะ คือถ้าคู่ในความสัมพันธ์ของคุณเขามีศรัทธาในเรื่องของความรัก แล้วเขาอินกับความรักเนี่ย จะเชื่อมโยงกับพลังของจักรวาลเทวดานางฟ้าดีมากก็คือทุกเรื่องราวในชีวิตเขาจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ พลังสวยมากเลยนะ นี้ปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาติ บอกอะไรบ้างนะคะ ปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาติบอกว่า ตัวคุณนะชาวธาตุน้ำจากคนที่เหมือนกับจะเย็นชาอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ <laughs> เป็น stone people นะคะ ก็คือว่าจากคนที่หัวใจอาจจะเย็นชาหรือนิ่งๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณจะเริ่มมีการปรับเปลี่ยน มีการแบบ release จะผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีความหวานเข้ามานะ จะมีความนุ่มนวล ความอ่อนโยนให้กับความรักความสัมพันธ์มากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวคุณเองที่สวยงามสดใสนะ คนคนนี้ในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เขาจะรักในความเป็นคุณมากเลย ก็คือว่า คุณจะเป็นยังไงก็ตามนะ คือเขาชอบทุกอย่างที่เป็นตัวตนของคุณนั่นเองนะคะ สัญญาณสวยมากเลยนะ ทีนี้มาดูพลังของคนคนนั้นนะคะ ปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาติบอกว่า เขามีสัญญาณของ new beginning การเริ่มต้นใหม่ ว้าว พลังสวยนะคะ เหมือนกับว่า เขา มีการเยียวยาหัวใจตัวเอง หรือมีการพักใจไปช่วงหนึ่งนะคะ แล้วเขาจะมีการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ จะมี creation คือจะมีการสร้างรูปแบบใหม่ เริ่มต้นใหม่ในชีวิตนะคะ แล้วก็เขาจะมีพลังของการทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะ พลังสวยจังเลยนะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังงานของความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ พลัง The Sun ขึ้นมาเลย ว้าว แสดงว่าเป็นความสำเร็จเป็นความสดใสนะคะ คุณทั้งคู่นะคะ จะมีพลังงานของ การดูแล take care ดูแลซึ่งกันและกัน ให้พลังบวกซึ่งกันและกัน นี่คือพลังของ The Sun นะคะ คือเป็นผู้ที่ให้พลังงานนั่นเองนะคะ ก็คือว่าคุณจะส่งพลังบวกให้กันและกันเป็นอะไรที่อบอุ่นมากๆเลยนะ และคุณจะช่วยเยียวยาหัวใจซึ่งกันและกันนะคะ คุณจะเรียนรู้กันและกันมากขึ้นนะคะ ที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะ คนสองคนเนี่ยจะมีสัญญาณของความซื่อสัตย์ความจริงใจต่อกันนะคะ Innocent คือมันเป็นความสนุกสนาน ซื่อสัตย์จริงใจ ความน่ารักแบบเด็กๆ ความหวานแหววกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จะเป็นความรักที่เป็นเดอะซันเลยนะ อบอุ่นมากๆเลยนะคะ ระหว่างคุณสองคน พลังงานดีมากเลยนะ เป็นสัญญาณพลังงานของการที่จะดึงดูดเรื่องราวหรือรูปแบบใหม่ๆ ที่มีการเรียนรู้ในชีวิตนะคะ แล้วจะปรับเปลี่ยนทำให้ เข้าสู่สภาวะที่อบอุ่น แล้วก็จริงใจอะไรอย่างนี้เลย พลังสวยมากเลยนะคะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ